เอานี้บ่เออจะดีน่ะ
ได้มีกับเขาพื้นแล้ว
โกง
โป่งเหมือนขอโป่ง
เอาแล้วมาสั้นเหะ
แล้วสันลงดิน
เออลงดิน
อ๋อ
เด้อสิอยู่ได้
สามเมตรพุ่น
แต่เอาปั๊มแล้วตั้งเลยยาแล้วโอ้ย
อันนี้นะคือคุณลงดินบ่นี่นะ
เออคุณฝังลงคุณลุกลงเอาคุณเอ็ดหาย
จักเมตรลงไปทันพัน
มีทอดสองก็ไม่
เมตรห้าสิบไม่
เอาเอามาเชียวเอาความขึ้นมาเชียว
นอนนอนสี่
ตั้ง
ผู้ปัญญาโบราณ จักเมตรเกาะเขาเลิกอันนี้นะ
เมตรห้าสิบ
เออหลุมนี้กัน
หลุมนี้เลิกไม้เนี่ยเมตรห้าสิบไม้นี่
โอ้ไม้เมตรห้าสิบ อืม
ซิวไม้ทางนี้มัน
อันนี้ซิว
ซิวไม้ต่างๆเนี่ยอะไรคือนอนลงนี้
เลิกเขาเลิกอันนี้นะ
หกสิบเซนเลยเหรอพ่อ
สองปองอันนี้แล้วถึงจะลงว่าน ความลึกของมันสองปอง
อันนี้คืบหนึ่งประมาณนี้ โอ้หาสองป้องนี่
เออขาปองนี่ลงหาผม หลุมนี้เลิกถึงซ้ำนี้แล้ว
โอ้ อันนี้คือสัมจะโบขึ้นมา
เออจะโบยืนไม่ถึง
อ๋อ
นี่ละไม้มาทั้งเงิน
อันนี้เด้ซิวเพลออันนี้เอาเพอซิวลง
สวรรค์
โอ้สวรรค์แล้วก็เตาะอันนั้นอ๋อ
ลำนี้สวรรค์วัดนี่นะ
ที่เราไป
นี่ละอ้ออยู่
อันนี้นะ
มันแล้วก็ไอ้แวงนี้เหมือนนี้
เออ
ตอนนี้
แม่ของค้างค้างก็มักว่าหูมันนี้
ไอ้ดูเลยนี่มันนี่มันนี่
พอข้างนำเนาะ
ก็หลายคนแล้วเขาก็ผู้เดียวก็ปุ๊บเฟิงนะ
อ๋อ
หลายคนแล้วก็เลย
ไม้เพลออันนี้นะ ไม้ดู
ไม้ประดู
โอ้
ร้านอยู่คนเตะกระสายครับ
ร้านก็แปลงหูมันจะพุ้น
ผมก็ว่าห้อยแหวนเนาะ
บนเสื้อผ้าแหวนมัน
เพื่อเป็นหัวหน้าสางครับ
แล้วพ่อเดี๋ยวผู้คนผู้เลิกกัน
ฮะ
พอเดี๋ยวเอาเห็นเห็นนั้นแล้วเบิ่งแบบตะเก้าของคนเอ็ดมาโกกแล้ว
โอ้
น้อยไม้อันเขามาถวายหลวงปู่หลวงปู่เขามาเฮ้อพัดเตะ
อันนี้ได้ไหมเพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้อันนี้
ไม่อยู่คา
เลยนี่นะ
สาระเอเพิ่ม
เอาไม้เพิ่นนี่
ไม่อยู่คาไม่ขาดไม่นักกัน
มันอ้อจอได้ไม่ลำใหม่นี่เบิ้งเบิ้ง
ฮะ
เอาเล็กมาทางลงนี้
ก็ย้อนออกมานะ
ดำเสื้อเล็กเอามากึบเสื้อกับหมุนแนวอีออยนั่น
โอ้
เขาจอมันมัน
มาหมุน เล็กขวานมัน
โอ้เบิ่งเอามานำตัวตัวย่างมัน เสื้อตัวย่างเพิ่น
เก่า
แล้วตลาด
ไปเบิ่งไปสอนไปท่า
รองนู่นนั่นน่ะ
มันมีจางเลยเลยแต่ละหมู
เอ๊ะ เขาก็ยังเอ็ดเป็นเขาก็เป็นเจ้าเขา
แบบเลย
มาเบิ่งตัวอย่างโป่ง
เนี่ยของปู่มาเออ
ทำวิดีโอ
แมน
ก็เลยนะคือใด ไม่มีดัง
กูเตะ
แต่ว่า
สร้างมือเสาสร้างมือเสา
อันนี้เนี่ย ธรรมดาทั้งหน่วยนี้ถ้าปิดบุญแล้วก็จะทั้งหน่วยนั้นความหมายเขาเนี่ย
มือเสาพ่อไม่ได้ดังบอก
อันนี้ได้สามหน่วยก็ละทั้งหน่วยชูหน่วยมีบ่
พ่อปุ้ย ปุ้ย
มีทีม
ว่าเตะ
ปุ้ยปุ้ย
เพื่อหน่วย
มันเขามันดังม้วนอยู่เลย
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยโยกเหอเลิกไปเลย
นี่ บ่มันเตะ
มาเด้อมาเด้อปุ้ยปุ้ย
มีหูแพ้ก็เตะ
โอ้อันนี้คือมันแตะ
ตัวมันเห็นแต่บนเตะแล้วมัน
บ้านมือลองเฮ้อเอาเฮ้อเอามือละยกมือนี้เอายกนี่แต่ว่าบาทนี่
ว่างั้นมันโบกไปน่ะ
ยกเป็นโปง
เอาเพื่อลันสันละครั้ง
มันเป็นโปงประดับตามจริงเนี่ยเขาเอ็ดเฮอเฮาบูซ่ามาเสื้อบุญเสื้องานซื้อ
อื
มีแม่นโปงพัง
เออ
ม
ครับเอาไว้โซ่นะโซ่
เออมาโซ่ มาโซ่วะนะ
ไอ้แล้วตัวเก้าดั้งเดิมเนี่ยไปเถอะ
ฮันเดสตัวเก่ามัน
เขาเราเรา
ตัวเก่าอีอีลีกอะเขาเป็นบอก
แต่เก่านี่มันมันทิ่มนะ
เออเท่านี้แล้ว
มันมันมัน
เกิดมาเห็นเท่านี้แล้ว
เออ
โอ้อันนี้ตัวเก้ามันมีดั้งเดิมนี่ไหมฮะนะ
น่าจะเฮนะเขา
มันก็จะเก้าแล้ว
มันเทศแล้ว ตาม
โป่งโป่ง
ไก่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 เนาะ
ภาษาลาวเขาฮ้องโป่งไปเลยเนาะ
จักแล้วไปจับตัวผู้เล่นเนอะ
นี่นะภาษาลาวภาษาเว้าลาวนั่นภาษาผู้ไทยเฮาว่าโป่งนั่น
โป่งแล้วเก้าแล้ว
โป่งเหรอโป่ง ชักโป่งแน่
เขาตามเมืองเล่ากันเนี่ยเก้าโป่งเก่า
เพลง
นะ
เพลงเอียนซีรีพรก็ยังว่าพระทั้งโป่งแรงมีแม่นบอกเออเพลงซีรีพรก็ยังเบา
เฮ้ นี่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 
เออ
นี่นี่
อยู่ดิ
เพลงเฮาก็เก่าอยู่เนาะ
เออพระทั้งโป่งแรง
เออจะเก่าอยู่เนาะคุณพ่อบอก
เด็ดอ่อนเสงเพิ่นนะซีรีพร
โอ้มันนาพี่ลึกอันนี้นะ
มันนักร้องมันก็ยังว่าพระทั้งโป่งแรงอยู่ดิ
อ๋อต่ำก็ต่ำต่ำต่ำก็เขาอยู่พี่มันนี่ก็คือมาเคนบกเฮา
โป่งมีมีเม็ดเฮงมากกับภาษาลาวว่าแถวเข้าเขามาทางพุทธเหมือนบอก
โอ้
นี่กระดอดอมันห่าง
มันเท่านี้ ไม่มืดลำ ไม่ความอยู่
เดี๋ยวเฮาได้ไม้เดี๋ยวมันหนักหลายเฮาก็หาไม้ห่างมา
เออไม่ความนั้นห่างใจเลยห่างใจ
ฮะ
เออตีโน่
เอาตัวนี้เก่า